อยู่ในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับเราจะไปดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับโดยล่าสุดวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ได้มีการเคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วครับ จากสถานการณ์ล่าสุดในวันนี้นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยและได้เปิดถนนให้กับพี่น้องประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้เป็นปกติทางด้านการไฟฟ้าอำเภอยะรังได้ทำการซ่อมเสาไฟฟ้าที่ถูกเผาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ได้ตามปกติในส่วนของกองประปาเทศบาลยะรังก็ได้เข้ามาทำความสะอาดคราบเลือดที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับและก็ได้ทำการแจกจ่ายน้ำสะอาดให้กับพี่น้องประชาชนทางด้านนายอาแซวาแมนนายกเทศมนตรีตำบลยะรังกล่าวว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับได้สร้างความสูญเสียและความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากทางเทศบาลตำบลยะรังได้กำชับมาตรการความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยได้กำชับเจ้าหน้าที่ได้ดูแลให้ความดูแลการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและได้ฝากไปยังพี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังและสอดส่องดูแลความผิดปกติในพื้นที่พร้อมแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะสำหรับความคืบหน้าของคดีล่าสุดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ โดยตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดที่อยู่ ที่ด้านหน้าของเทศบาลตำบลยะรังค่ะ อีกทั้งยังต้องรอผลพิสูจน์จากพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุ ทั้งปลอกกระสุนปืนที่พบ โดยพบปลอกกระสุนปืนทั้งอาวุธปืนยืน และอาวุธปืนพกสั้นจำนวนมาก ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าจะมีคนร้ายประมาณ 15-20 คน โดยพฤติกรรมของคนร้ายแบ่งกำลังตามจุดต่างๆ ทำเป็นขบวนการ โดยจุดแรกคนร้ายจะลอบซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ด้านหน้าของเทศบาลตำบลยะรัง พร้อมทั้งใช้ระเบิดแบบขว้างเข้าปะทะกับเจ้าหน้าที่ เมื่อคนร้ายก่อเหตุเสร็จ กลุ่มคนร้ายได้กระจายกำลังตามจุดเสาไฟฟ้าทั้ง 3 จุด ก่อนที่จะหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการจุดชนวนระเบิดเสาไฟฟ้าทันทีค่ะ เพื่อหวังให้เสาไฟล้มลงปิดกั้นเส้นทางต่างๆ ซึ่งคนร้ายมีการวางแผนเป็นอย่างดี และใช้เวลาในการก่อเหตุไม่นานนัก อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ยังคงทำงานติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างต่อเนื่อง และจะรู้ตัวกลุ่มคนร้ายในไม่ช้านี้ค่ะ